เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 10 มิถุนายน 2568 วันนี้เป็นวันที่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยรอคอยนะคะ มาแล้วสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมในบ่ายนี้นะคะ อัปเดตจากเพจ Facebook สหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย โดยได้อัปเดตเพิ่มเติมนะคะว่าวันอังคารที่ 10 มิถุนายน 2568 ชาวไร่อ้อยทั่วประเทศได้เดินทางมาติดตามทวงถามเรื่องเงินช่วยเหลือชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดลดฝุ่น PM 2.5 ฤดูการผลิตปี 2567/2568 ณ ทำเนียบรัฐบาล โดยรายละเอียดเบื้องต้นนะคะ วันนี้ 10 มิถุนายน 2568 สืบเนื่องจากกรณีเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดี ส่งโรงงานน้ำตาล เพื่อสนับสนุนการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 ไม่ได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลติดต่อกันมา 2 ปี คือในฤดูการผลิตปี 2566/2567 และปีผลิต 2567/2568 ดังนั้น 4 องค์กรชาวไร่อ้อยจึงได้นำสมาชิกจากทั่วประเทศมาทวงถามโดยมีการดำเนินการดังนี้นะคะ ช่วงเวลา 5 นาฬิกาเกษตรกรชาวไร่อ้อยประมาณ 1,500 คน ชุมนุมกันบริเวณประตู 5 หน้าทำเนียบรัฐบาล ช่วงเวลา 9:45 น.ตัวแทน 4 องค์กรชาวไร่อ้อยเข้าพบ นายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรที่หน้าตึกบัญชาการ 1 โดยผลการหารือร่วมกันสรุปได้ว่าจะช่วยเหลือชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสดอยู่ที่ 69 บาทต่อตันอ้อยนะคะ นี่คือรายละเอียดเบื้องต้นที่จะแจ้งให้พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยทราบเบื้องต้นในวันนี้นะคะ ทั้งนี้นะคะ นายกรัฐมนตรีได้ขอบคุณชาวไร่อ้อยร่วมสนับสนุนมาตรการลดปัญหาฝุ่น PM 2.5 พร้อมรับข้อเสนอสนับสนุนช่วยเหลือเร่งพิจารณามาตรการที่เหมาะสมและเป็นธรรมเพื่อให้เกิดความสมดุลในทุกมิติทางการค้าและมลภาวะ วันนี้ 10 มิถุนายนนะคะ ประธานสมาพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย และคณะเข้าพบนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเพื่อแสดงความขอบคุณนายกที่ช่วยสนับสนุนที่สนับสนุนช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อย โดยเฉพาะการส่งเสริมแนวทางการตัดอ้อยสดเพื่อลดปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 พร้อมเสนอมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดีส่งเข้าโรงงานน้ำตาลซึ่งควรดำเนินการอย่างจริงจังและเร่งด่วนเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ชัดเจนในเชิงเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมโดยนายกเน้นย้ำนะคะว่ารัฐบาลตระหนักดีถึงความเสียสละและความร่วมมือของเกษตรกรในการแก้ไขปัญหาเชิงสิ่งแวดล้อมและจะเร่งหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อพิจารณามาตรการที่เหมาะสมและเป็นธรรมพร้อมยืนยันว่าการแก้ปัญหาเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมเป็นวาระเร่งด่วนของรัฐบาลที่จะต้องดำเนินการควบคู่ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนทุกกลุ่มอย่างรอบด้าน หากมีรายละเอียดเพิ่มเติมแอดก็จะนำมาอัปเดตเพิ่มเติมให้ทุกท่านได้รับทราบต่อไปนะคะ อัปเดต 10 มิถุนายน 2568